ตั้งมั่นตั้งใจมากเลยเนาะ
หมดแล้ว หมดแล้ว
ดีใจด้วย
เรื่องแยกของขอให้บอก ทำได้ทุกอย่าง ราเมนที่มันไม่มีผักนี่มันอร่อยนะ
เอาผสมกันเหรอ
ไม่รู้รสชาติจะเป็นยังไง
ซุปกระดูกหมูกับโชยุเงี้ยเหรอ เป็นไง ต้องลองไหม ไม่มั่นใจ ฮะ ก็อร่อยดีนะ
มันงงๆอ่ะ
แต่ก็งง
มันเหมือนแบบ
เปิดคลิปให้หน่อย
เปิดยังไงดีอะ เอ้า อยู่ดีก็ถ่ายกันแบบงงๆ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ร้าน ไม่ใช่สปอนเซอร์ไม่ วันนี้เราก็จะมาเตรียมตัวไปคอนเสิร์ตไอบึกกัน
I'm on my way.
ซึ่งเราก็ต้องมาเริ่มจากการเติมพลังด้วย ร้านราเมง แห่งหนึ่งในห้างที่มีเลข8
แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปเอาบัตรคอนเสิร์ตกันเนาะ แล้วก็ เราได้ไปคอนวันไหน
เราได้วันอาทิตย์ หิว
โอเค
ええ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 。
พอไหม
ไม่น่า อ่าตอนนี้เราก็
ได้บัตรมาแล้ว ตื่นเต้นเอาจริงไหมคือยังไม่รู้ด้วยว่าเราได้โซนไหน เราก็จะมาลุ้นไปพร้อมกันเลยว่าเราได้โซนไหน มา ตื่นเต้นอ่ะ
คนอะไรพกคัตเตอร์ไปทุกที่
เผื่อเหตุฉุกเฉินไง เป็นวันแล้ว เราได้บัตรไปสองใบ ทำไมบัตรไปสองใบล่ะ
อ้าว อะไรเหรอ คืออะไร
รอบ6รอบ4 14 เอ้ยรอบ 16รอบ
แล้วเรา 4 โมง
โซน H แถว F เราขึ้นไปชั้นบนไปเที่ยวอนิเมะกัน ได้บัตรแล้ว จบละ มาละ
ไหนขอดูบัตรหน่อยสิ
ขอบคุณมากครับ เพื่อนรักเชิญด้านบนเลยนะ นานๆจะได้ร้องเพลงคู่สักที
ไหนไหนลองเล่าให้ฟังหน่อยว่าเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น
เกือบเดินชนคิวแท เสร็จแล้วออกมาก็ไปปาดหน้าพี่ธรรมชาติ แล้วก็เดินงงงๆไปเจอพี่โอ๊ตปราโมทพี่โอ๊ตปราโมทกับพี่ซานิ ฮะ เมื่อกี้มันหลายเหตุการณ์ภายในไม่กี่นาทีอะไม่ถึง10 นาทีด้วยซ้ำ
ไม่แล้วประเด็นคือไม่ใช่อะไรนะเดินเดินอยู่แล้วก็ไอ้นี่เขาก็มัวแต่ดูร้านของติ่งไงพรุ่งนี้
คือเราอะคือก้าโฟกัสที่เสื้อผ้ากับร้านเราหันไปเจอร้านอัลบั้มพอดี
ใช่
แล้วก็เลยแบบว่าจะลากพี่เข้าไปประมาณแบบว่าเออไปดูอัลบั้มกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก้าจะเดินจะชนใครก็ไม่รู้แล้วพี่ข้าวก็ดึงกระชากก้าแบบว่าตัวปิวแบบปึ๊บกลับมา
คือสภาพไอ้เนี่ยคือแบบว่าเห็นแล้วแบบคือเดินเดินตอนแรกก็เดินเดินอยู่กับมันนั่นแหละอยู่ดีๆก็หันไปฟึบหันซ้ายไปฟึบมีคนเดินมาจากแยกและเห็นหน้าแบบชัดๆเลยว่าคือคิวแทแล้วประเด็นคือจะเดินชนกันอยู่แล้วคิวแทก็เดินแบบด่วนๆเหมือนคุยงานหรืออะไรก็ไม่รู้กับ
คือต่างคนต่างไม่ได้มองกันอะ
เพื่อนนาง เออ นั่นแหละแล้วไอ้นี่ก็มัวแต่เดินแบบ
แล้วเราก็จะชน
แล้วก็เหม่อมองร้านแบบเดินช้า แล้วคือคิวแทก็เดินแบบฉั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 บมาแบบจะชนแล้วอะ เออ แล้วก็แบบว่าเดินเดินแบบจะชนคิวแทแล้วนี่ก็เลยกระชาก แขนเสื้อ
ดึงแบบอย่างเงี้ยแบบฮึบแล้วอีเนี่ยตกใจก็เฮ้ย แล้วเขาบอกคิวแท้ไอ้นี่ก็บอกฮะคิวแท้หันไปคิวแท้ มันเป็นฟิกประมาณเนี้ยนี่ดึงกันแล้วคิวแท้แล้วไอ้นี่ก็ตกใจก็ฮะแล้วหันไปคิวแท้อย่างเงี้ยแม่งแบบแม่งโคตรมีมอะ สภาพอะ
มันเป็นจังหวะซิทคอมมากเลยแล้วประเด็นคือคิวแทก็ไม่ได้เห็นเหมือนแบบโฟกัสกับการคุยงานหรืออะไรอยู่ไม่รู้แล้วเดินแบบก้าวไวมาก แล้วก็แบบว่าคือภาพที่เห็นคือแขนเสื้อคิวแทคือชนหลังไอ้นี่แล้ว คือชนหลังไอ้ก้าแล้วด้วย
คือเฉียดนิดเดียวอะแต่ก็ไม่รู้ตัวก็แค่รู้สึกเหมือนว่า
เออเหมือนจะชนใครตั้ง
โดนดึงแค่รู้สึกเหมือนจะชนใครพี่ข้าวเลยดึงแต่ไม่รู้เป็นคิวแท้แล้วหันไปถึงได้แบบเป็นคิวแท้เห็นแค่หลังเขาไม่เห็นหน้าแต่เห็นหลังเรารู้ว่าใช่อ่ะ
เออ ไม่ แล้วคิวแทเดินไวมากก้าวขาฉับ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 แล้วประเด็นคือ
พี่แกสูง
สูงสูงกว่าไอ้ก้านิดเดียวเอง ตัวขนาดตัวประมาณใกล้ๆกัน
พี่ไม่ได้ ประเด็นคือพี่ข้าวแซวบอกว่าถ้าชนกันนะใครจะปิวระหว่างนี่กับพี่ซิม
เพราะว่าตัวใกล้ๆกันขนาดตัวใกล้ๆกันเลยนะ
แต่ก็ว่ากระปิวนะ
แบบว่าเออแบบ
เพราะว่าพี่ซิมเขาก็ไอรอนไฟนะ
ผอมตัวใกล้ๆกัน เฮ้ย
แล้วประเด็นคือเดินมาเสร็จแล้วอ่ะพอออกมานี่ก็คุยกับแม่ว่าเออจะดูเสื้อผ้าจะดูยังไงดีจะซื้อนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้เดินไปแล้วก็หยุดเบรกแป๊บนึงคือโดนพี่ธรรมชาติเดินปาดหน้าไป คือถ้านี่ไม่หยุดก็จะเดินปาดหน้าพี่ธรรมชาติแล้วนี่คือแบบหยุดให้เขาแล้วเขาเลยเดินผ่านหน้าไป
แล้วก็แบบกรีดกรีดกันอยู่ในใจ
แล้วนี่ก็อย่างเงี้ยอยู่อย่างเงี้ย
นี่ก็แบบ
ก็
เห็นแล้วเห็นแล้วนี่ก็แบบเห็นแล้ว
อย่างเงี้ย แล้วเสร็จแล้วก็เลยเดินไปเวทีกันเพราะเรารู้สึกว่าเฮ้ยเวทีซีพีพี่ข้าวก็แบบเอ้ยซีพีใครมาอะไรอย่างงี้นี่ก็แบบใครเป็นพรีเซนเตอร์
เพราะว่ามีคนดูเยอะมาก
ก้าก็แบบเฮ้ยใครเป็นพรีเซนเตอร์ซีพีนะ
แต่ไม่ ได้ถ่ายบรรยากาศมาเอ้ย
ถ่ายมานิดหน่อย
ก็ ถ่ายมานิดหน่อยแต่ไม่ได้ให้เห็นว่าคนเยอะขนาดไหน
ไปถึงก็คือได้ยินเสียงเลยพี่โอ๊ตปราโมทย์ประกาศไหนใครรอดูโอ๊ตปราโมทย์บ้างครับพี่ข้าวก็เฮ้ยโอ๊ตมานี่ก็ได้ยินแล้วพี่โอ๊ตปราโมทย์ใครต่อไหนใครรอดูซานิบ้างครับกูกรี๊ดและไอ้นี่ยังไม่รู้เรื่องว่าพี่ซานิมาจนพี่ซานิเดินขึ้นเวทีถึงได้แบบเฮ้ยพี่ซานิมาด้วยเขาประกาศไปเลย
ไม่ได้ยินไงคนเยอะ
แล้วก็มีซีกับหนูนิวด้วย ซึ่งเราแบบ
ไปเราต้องรีบหาเสื้อผ้า เรา
เราเฮ้ยเรามีเวลาอีกครึ่งชั่วโมงในการหาเพราะว่าไม่งั้นร้านบงจะปิดคือก้าวางแผนไว้ว่าถ้าเสื้อผ้าไม่มีก้าจะไปซื้อบง
ต้องหาเสื้อผ้าไปคอน
เพราะงั้นไปค่ะไปหาเสื้อผ้า
นึกว่าจะเอาหัวชน ไป รายงานสถานการณ์จากลีโด ในขณะนี้มีน้องหมา
ยามสองคนกำลังเดินสำรวจพื้นที่
อ๋อเหรอ
เอาเป็นยาม
ร้านไหน โอ้ร้านมาในคอน ร้านนี้มีรองเท้าสวยๆเยอะเลย ชอบมาก
มันไม่มีในหัวแล้วว่าจะแต่งตัวแนวไหนอะมันเลยไม่สามารถ
ฉันชอบชุดที่อยู่ในหุ่นที่ฟิลเมื่อวานมากกว่า โอ้ อันนี้ก็ดีนะ นี่ แนวเนี้ย แต่เป็นขาวดำ
เอ่
อันนี้กำลังทำอะไรอยู่อ่ะ
กำลัง นั่นสิทำอะไรอยู่ ฉันกำลังทำอะไรอยู่ตอนนี้ฉันควรจะไปนอน
ตอนนี้เป็นเวลาน่าจะแบบ
ตีสองครึ่ง
ฮะตี 2แล้วเหรอ อันนี้ก็คือเราจะทำไปแจกหน้าคอนพรุ่งนี้นะคะ
นี่ตัวอย่างผลงาน
จะ
แล้วก็เจอกันพรุ่งนี้ที่หน้างานนะคะ
โอเคนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางไปที่คอนนะคะ แล้วก็นั่งรถจากฟิลไปเลย มันจะมีมินิบัสนะคะที่ไป ที่แจ้งวัฒนะเนาะ เราก็ต้องต่อรถ ที่แจ้งวัฒนะไปอีกทีหนึ่งเพื่อที่จะเข้าเมืองทองนะคะ ไม่รู้ว่าตอนนี้ทุกคนจะได้ยินเสียงหรือเปล่า เราก็พยายามจะพูดให้ใกล้ไมค์ที่สุดเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปที่คอน กันเลย นี่ก็ซื้อข้าวมากินนะคะ อยู่ที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะ กินอะไร เออ ตอนนี้เราก็มาเติมพลังกันก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปที่หน้าคอนกัน ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมง ซึ่งเรามีเวลาอยู่อีกประมาณนึง ซึ่งคอนเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ4 โมงเย็น ซึ่งนั่นแหละ เราก็เลยมาเติมพลังกันก่อน ที่เซ็นทรัลแจ้งนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเดินทางไปกัน
เรามาดูกันว่าวันนี้ giveaway เราจะหมดไหม
ใช่วันนี้เราทำ giveaway มาด้วย ไหนอวดหน่อยสิ
หมดไม่ได้ค่ะ คนผลักอารมณ์ไปใน giveaway
ก็คือเป็น
สุ่มการ์ด แต่ว่าเป็นการ์ดไม่ใช่ของ Official นะ เป็นการ์ดทำ
ก็คือ handmade นั่งปริ้นเมื่อคืน
นั่งตัดนั่งกินนั่งทำก็คือ
ใช่
แล้วก็กว่าเราจะได้นอนก็คือตี 4
ตี 3ตี 4แบบว่าตาโหลกันมาก
แต่หนูอะตอนนั่งทำง่วงนะแต่พอทำเสร็จแล้วตื่น แล้วก็เช่นเดิมค่ะ นอนก่อนนาฬิกาปลุกแต่ไม่ตื่น
โอ้ adventure มากวันนี้
ไร้ขิด ต้องโทร
เหงื่อออก
หาร้านให้ไฟด้วยว่าอยู่ตรงไหน ถึงแล้ว
เมื่อกี้เราไปซื้ออันนี้มา ตอนนี้คือบัตรคอน
แท่งไฟ
ใช่
ที่
เราซื้อแท่งไฟ official ไม่ทัน เก็บตังค์ไม่ทันด้วย
คือมันการหันไม่อย่างคือซื้อมาเราก็ไม่รู้ว่าจะได้ใช้บ่อยขนาดไหนไง
แบบว่าทริปของเรามันปุบปับมาก แล้วเดี๋ยวเราจะไปแจก giveaway กัน โหคนเยอะมากทุกคน
เยอะจัดจัด
คนเยอะมาก
แล้วว่าจะชอบมาก มีคาเฟ่กันไหมอ่ะเราไม่ได้ตั้งใจ ที่ไม่อยาก เนี่ยแล้วกล้องคุณภาพ
เป็นไงบ้าง
ที่หน้าประตูทางออกของท่านได้เลยในเวลานี้ค่ะ
มันทัชฉุใจมากๆเลย
ลูกค้าท่านใด
น้ำเปล่าค่ะ
ที่ได้รับชมผิด
รู้สึกว่าเวลาแห่งความสุขมันผ่านไปไวจัง
สำหรับแฟนโปสเตอร์
สนใจรับน้ำเปล่าไหม
ท่านสามารถที่จะติดต่อรับได้ที่จุด ticket point ในเวลานี้ค่ะ
โอ้ปากซีดหมดเลย
ไม่เหลือลิฟต์แล้วเอาน้ำเปล่าไหมเรา
เต็ม
Of ticket poster and of ticket
เดี๋ยวเราก็จะมาถ่ายรูปนะคะแล้วก็เราแจก giveaway กัน
อันดับแรกเราขอน้ำก่อน
อ๋อมีเอ็มจอยด้วยอันนั้นน่ะที่แกบอกว่าอร่อยอ่ะ นี่นะคะ ไปซื้อน้ำ
เอาดิ อ่ะ มันไม่กินอ่ะ
นี่คือเหตุการณ์ของอะไรก็ไม่รู้
มันไม่กินอ่ะ
อะไรอีก2 บาท มีเด็กงอแงว่าตู้ไม่กินเหรียญ
โอ้โห เฮ้ย แค่3 บาทอ่ะ
เหมือนเล่นเกมเลย มานับถอยหลังด้วยอ่ะ
อีกแค่3 บาทอ่ะ เออ แม่